แก้ต่างไม่ได้ไง ได้ยินเสียงไหม
สวัสดีครับ
เออแล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงเอ็มวะ
กันหล่อจุงเบย
คนอัด
หรอ
พี่เอ็มพี่เอ็ม
อัด
โปรแกรมใช้โปรแกรมอะไรอัดอ่ะ
ไม่แนะนำชื่อหน่อยเหรอพี่เผื่อชาวโลกเขาอยากรู้เรา
ฮะ
นี่
ยิ่งงงนะสัตว์แป๊บอัดได้30 วิเองไอ้เหี้ย
ใส่ไส้ก็แล้วแต่ดิเธอแต่อะไรอะ
ถ้าใช้โปรแกรม Dragon Nest อาจจะต่างไม่ได้
ใช่ใช่
แล้วแต่ปุ๊
ก็แล้วแต่ปุ๊นะ ESC
โอ้โหชัดเลยจีซัส
นะตู้ทออยู่นะฮะ
เนียนเนียน
ไหนวะ เอายัง ยิงตัวไหนอ่ะยิงเองยิง
เอาไหมเอา อ่ะนั่นคือทรายวะ ไม่มาตึมเลยคราวนี้
เอาทีละสามเลยเหรอวะ
อ้าวโทษที
เออมาละ
จะเอา3ตัวเลยเหรอก็ได้นะ
โอ้ยโทษที
ไม่แคร์อยู่แล้ว
ยิงมาทีเดียวสามตัวเลยเหรอเฮ้ย
จัดเต็มจริง
เอายัง
นี่หมดไปแล้ว กะกินเรียบไหมกะกินเต็มไปทีเดียว3ตัวเนี่ย
โต๊ดด้วย
สองตัวแรกแรกก่อนคงไม่ทันได้แล้ว3 ตัว
หมดแล้วนี่ไงหมดแล้ว เอาหมดไหน
อ่ะเออ
ฟินิชแม่งเลยเอา
ไม่ตายถึกเลย3ตัวเลยตัวน้องตายหมดแล้ว3ตัวจัดการเลย ไปจัดเต็มที่เอ็มทีเดียว3ตัวเลยหมดสัตว์ตานี้
คราวหน้าลองสี่ตัวปะล่ะ
มีห้าตัวไหมล่ะ
มันมีก็เอา
อ๋อออฟเกียนว่ะกำลังฟันคอมโบอยู่ดีมาล้าตัว
ใครล้านสองอ่ะ
ผมเอง
มันมาเปิด damage ทุกคนเหรอ
เออ
ไม่เต็มหน้าจอเหรอ
ไม่อ่ะ ชอบคอมแรง
เปิดแล้วแบบมันเต็มหน้าจอไม่ไหวว่ะ
ครับความแรง กันมันก็แรงกันนะแหม่
เต็มหน้าจอไม่ไหวจริงต้องยอมเต็มหน้าจอ
ป้ามาหน่อยไม่ต้องตกใจเมื่อกี้ไม่มีโบนัส
แต่
ถ้ามีประมาณ3 ล้านนะ
เอาเลยมดคืออันติมด
เอายาง
ไม่เที่ยอยู่ไหนวะ
นี่
เฮดโคตรแรงเลย ไม่ได้เข้านานกาเดเตอร์ใช่ไหม
นะแต่ละบักโคจริงๆ
ไอ้กูนึกว่าติดสามแถวไอ้สัตว์
สองแถวธรรมดาโถ
เด็กน้อยไอ้เหี้ย
โอ้โห
พูดเม็ดหนึ่งเนี่ยอะ
ชุดหนึ่งเม็ดชุดหนึ่งเม็ด
ตามมาไปแล้ว ของชุดดินใช่ไหม อันนี้ใครก็เอาไป
เอาเหอะไอ้เหี้ยเบื่อแล้วไอ้เหี้ยมือกับแขน เอ้ยมือกับขาไอ้สัส เอาไปถมที่ไอ้เหี้ย เออเอาไปย่อยมาเสียดายอยู่
เย้
ตามฟรีแปะ
ประมาณ20 อันอะตอนเนี้ย
มึงจะทำเหี้ยอะไร20 อัน
ไม่รู้อะพี่ทิ้งก็เสียดายพี่
รอ
ก็ไปย่อยด
เออเหมือนกันไอ้เหี้ยี
กูเสียดายพื้นที่ค้างมาก
นั้นร้อยนึงก็ยังดี
ไม่ บอกแล้วจะได้ไปให้มูล
ลามันฟาร์มเหมือนในทอสไง เอาไว้กินทีเดียวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไว้กินไงวะ
รู้พี่
มึงก็ไปใส่แทนถุงยางก็ได้นะอาจจะ work อยู่
เสือเพ่นนะครับ
เว้ยข้างหน้าเงี้ย ไม่โดนหรอกมึงวิ่งไม่โดนล้อไม่โดน10
แห่
ล้อไอ้สัตว์
ผ่านหน้าไอ้
พี่เอ็ม ตอนมือตบก็ชาร์จได้นะพี่ผมไปลงกับตีนอกมาแม่งชาร์จเลยอะ มือตบอะพี่
มือตบอะไรอะไรมืออะไรอะกูงง
ไม่ ตอนมังกรอยู่กำแพงอะมือตบตอนเข้าไปแรกๆแม่งชาร์จถึง17หลอดเลยอะ วิ่งเลยอะ
อ๋อ อ๋อตอนก่อนมันจะปล่อยพี่ปล่อยแล้วใช่ไหม
ไม่มี
ใช่
แก้เราแก้
ปักแล้วนี่
ไอ้การลืม ฟ้า
เป็นไงวะ
เข้า
เอ้ย
เดี๋ยวให้เอ็มออฟ
ไม่ทัน
เออ
ไอผิดสีมือ เบลอมือ
หนึ่งหลอดปล่อยไข่
เอาเลยมดขึ้นตีเลยมด
รออยู่จ้าเอ้า
ที่จริงขึ้นได้ตั้งแต่ 1.5 เลยไอ้เหี้ย
ช้าไปราม
ไม่ต้องรอแล้วอัดเลย
ของเราแรงแล้วอ่ะ ไม่ต้องรอ1.2แล้ว
ช้าไป
ตรงนี้มือตบอัดเลยนะพี่ลองดูลองดู
ใช่
แต่ลองก็ได้ลองก็ได้
ฮะ อ่ะให้คนอื่นได้ไง
ให้อื่นบ้างก็ดีผมขอแบบทีละอันก็พอ ให้สองก็ดีนะ
เอาอะไรใครเอา
โอ้ยสัตว์มีแถบเลย
เอาอาวุธให้ออฟไปก่อนดิสองอาวุธ
เฮ้ยของดาบถ้าไม่เอาขอไปให้มูลได้ป่ะ
ออฟไงให้ออฟให้ออฟ
เดี๋ยวก็แย่งกันตามสะดวกแล้วกันนะ
เดี๋ยวออกไปออฟก่อนนะไปแล้ว
มาถึงจะใส่เหรอรามก็ได้นะถ้าจะใส่
ลองชาร์จดูเลยพี่ทีเดียว
ทำอะไร
ปั๊มโค้ด
เออ
ลองชาร์จดูก็ได้อ่ะลองดูสิเดี๋ยวมาถึงชาร์จให้เลยก็ได้
ชาร์จเลยชาร์จเลยมือตบครั้งที่สอง
เออเอ็ม
เสร็จกูไม่มีใครเอาเสร็จกูไอ้สัตว์
อ้าว
ถ้าของนูตกไอ้ตีนี้ขอไปตัวที่สามแล้วกัน ตัวเทมกัว
เอาดิโอเคโอเค
มือตบครั้งที่สองเข้าไปในตัว
ลองดูตัวอาร์ตกูไม่ได้ทำแทน
แล้วก็ดูตัวมันออก ชิดซ้ายดีๆ แต่มันตบแล้วชาร์จชาร์จเลยพี่
ทำอะไรอยู่นะฮะ เฮ้ย
ถอยถอย
ปล่อยไว้ยังไม่ work แล้วว่ะ
เห็นแม่งชาร์จผมตกใจเลยเมื่อวาน
ไปฮิวอีกทีดิใครมีฮิวอะ
ข้ามฝั่งเลยว่ะ
เตรียมใส่นะครับน้ำแข็ง จุดนี้น่าจะ เจาะคิวฮิตเลย
ระวังจะไปอยู่หน้ามากนะโดนหินบอกแล้วก่อน
เจ็บอยู่นะเว้ยข้างหน้าน่ะ
หาบอกให้เรา ไปถอยถอยถอยเลย
มือมันจะมือตบก่อนหรือเปล่า
มาขวาแล้วมาขวาแล้ว
มือตบแล้วก็ตื้อมัน
ไหนวะ
หมดแล้ว
ออฟไฮแลนเดอร์นะ ไฮเลยไฮเลย
มอนหมดยังวะ
ไฮเดอร์อยู่นี่นะ
หมดแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
ไฮเดอร์อยู่นี่นะ
กินเข้าไปให้ถึงเสาแล้วก็ขาหลังให้สุดนะระวังสตอมด้วยดูเองตรงนี้ กินมาถึงปุ๊บอันเสาติดนะตรงขาหลัง
ได้ นะ
หมดขึ้นหมดขึ้นอันตีด้านติด
มันยืนนิ่งไว้
บักป่าวะ
มันนิ่งไหวอ่ะ
เออใช่เฮียมันนิ่งมันไม่ทำท่าอะไรเลย
อารมณ์ไหนวะ มันงงอยู่เนี่ย
มันงง
มันตายไม่ได้ทำ
มันงงหรือเปล่า
ไฟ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 
ไปไปเฮีย
ไฟแจก
ไอ้ตัดติดไฟอย่าหยุดไอ้
ถอยถอย
ไฟอ๋อมี
นั่นไงมึงเอ้ยโดนเกียร์แล้วไอ้เฮียมีใครตายป่าวะ
เมื่อกี้มีเสาอันตีอยู่
ลากได้ไหมเอ้ย
ไอ้เฮียลาก
แจกร้อย
ไอ้ตัดลาข้างหลังโอ้หลายคนข้างหลัง
ไอ้สัตว์ช่วยหน่อย
หมดเลยเหรอ
ข้างหลังพีเอ็ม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 
ช่วยหน่อยข้างล่างสุดเลย ไม่ว่า ช่วยหน่อยตายแล้ว
ปาด
โอ้ยเกือบตาย
ไอ้เฮียหมดหลอด เอาใหม่ไหมไอ้สัสโดนเกียร์
โอ้เกือบตาย เย็ดไปเย็ดเว้ย
เรียบร้อยหมดแมป
เรียบร้อยแต่เอ้ย
กูติดตามไปไหนไม่ได้เลย
โวยติดล่าไปไหนไม่ได้เหมือนกัน
คลิปนี้จะเอาลง stream
สู้เขาสู้เขาห้าคนเลย
เคยเจออาถรรพ์ไหมฮะ
แม่งติดลากไอ้สัตว์
ควายเฮีย11 หลอดเลยสัตว์เกินไปเลยเฮียกลับ
คลิปนี้หายไป
มารวมหน่อยจะปักเสาฮิว
เอ็นติดลากแต่ไม่ตายเหรอ เหลือติ่งไง
โอ้เอ็มอื่นอ่ะ วางพิษวางพิษวางพิษ
ตีเสา
เสาหน้าขวา
ขึ้นหน้าเลยวะ ขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลย
ขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลย
เสี่ยงไอ้เหี้ยหน้า หน้าเลย
มดหน้า
ปล่อยไม่ต้องเอาลงหรอกไอ้สัตว์ยูทูบไอ้เขาไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
ไว้เสือกเขียนอีกไอ้สัตว์
หวยแม่งอินดี้มาเมื่อกี้นี่เป็นรวมข้างหลังข้างหน้าบ้างกันนะ
ควายเป็นกระจุกเลยข้างหลังไอ้เหี้ยไม่ต่ำกว่า5คน
เออ หวยเมื่อกี้ติดลากข้างหลังประมาณ4-3-4 คน
ไม่ได้ยิงเห็นไฟหนีแล้วด้วยไอ้เหี้ยเสือกมาโดนลาก
เฮ้ยเมื่อกี้หนีไฟเฉยไงไม่ได้ตีเพลินนะ
หลังมารวมตรงนี้ดีกว่ามันจะได้ตีได้ด้วยไม่ต้องไปตีเสา
ตีเสาดีกว่ากันตีเสาได้น่าจะได้เยอะกว่า
ตีเสาดีกว่า โอ้ยเอ็มโดนพิษเหรอโอ้โดนติดเด็ก
ตีเสาได้อะไรนะ ได้อะไรอ๋อตีเสาได้อะไรวะไม่ตีเสาอะ
เอาโดนแล้วทางหน้ามึงนะตายแล้วเว้ย
ตีเสาแล้วเราก็มาตีมังกรฟรีตรงนี้ไงก่อนมังกรมันก่อนบินนิ่ง
เออ
เฮ้ย
แข็ง
ใช่ใช่ใช่
พิษเดินหน้าเดินหน้า
กันทำไม่ได้
ลืมกูลืม
สีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็ตื่นเต้นซะงั้นน่ะ
เต้นเลยเหี้ย เมื่อกี้รอดมาจากลากกันตัดแม่งมาโดนไฟต่อไอ้เหี้ยแม่งครับอย่างกับมอนมันรู้เลยว่ากูอยู่ตรงไหนแต่ เฮ้ยระวังพิษเดินหน้าเร็ว พิษนะเว้ย
ไปลาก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 
ลากลาก
ลา
ลากลากลาก
ลาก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 
กลาก
พระพระ
ลากลากทีที
เออช่วยมา
ลากลาก
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หน่อยหน่อย
ช่วยเขาด้วย
เอามานอยยังไม่หลุดยังไม่หลุด
เรียบร้อยเรียบร้อยไปไปไปวิ่งหน้าวิ่งหน้า
โอเค
ไปหน้าโลดไปหน้าโลด
ไม่วิ่งเหรอวิ่งดิ เยี่ยหมา
เก็บอาวุธเก็บอาวุธเลยเก็บอาวุธเลยเดินหน้าเดินหน้าเร็วเร็วเร็ว
ไม่ทันนะมึงจะตาย
เก็บอาวุธเดินหน้าทันอยู่
ไอ้มันนานอยู่เนาะ
ปักเสาฮิ้วหน่อย ไหนวะ
เดินหน้าเลยเดินหน้าเลยสุดเลยสุดเลย
อ๋อพี่จิมไม่มาหน้า
เดินหน้าเร็ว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  หน้าเว้ยไปยืนอะไรตรงนั้นหน้าหน้า
พวกมึงเล่นมุกอะไรไงวะ
เออยังกูก็งงกัน เอาไว้เขาชาวบ้านเขาดูเขาขำเลยเนี่ย
พาไว้สัตว์เรานี้
เว้ย
ไว้พออัด พอจะอัดคลิปไปเฮียเน่าเลยดูดิ
เออเน่าจริงว่ะ
คราวที่แล้ว perfect แม่งถึงไม่อัด
หวยแม่งต้องไปอินดี้ติดลากแบบไอ้แบบเหี้ยกี้เนี่ย
ไอ้จินยังไม่ตายใช่ไหมทำไมมานาจินเต็มวะ
เฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็ง
หนีดิครับยืนอยู่ทำดอยแล้วนั่นไง
หมดมิดหลอด
โอ้ลาม
โอ้ย
ลาบ
กูเกือบมิดหลอด
ไม่ลาบเกือบมิดหลอด
ไอ้เหี้ย
หาไปไหนแต่ละฉาก
กูว่าไฟมันโหดกว่าน้ำแข็งอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ไฟก็โฉบอะสองอย่างเลยก็
มันบินกลับ
ตอนนี้จินลากไปทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเนี่ยไอ้สัตว์แม่งอยู่ท้ายแถบเนี่ย
อัดเลย เออทำอะไรไม่ได้จริง มึงก็ดูคิดดูดิขนาดนักวิ่งทำแย่ไม่ได้
โอ้ยกูโดนลาก อยู่ห่างไกลไม่มีใครเห็น
ไม่รู้มี
กูโดนช่วยไม่ทันไงแต่ลดไปครึ่งหนึ่งโดนไฟครึ่งหนึ่งเงียบเลยแต่ เนี่ยตีกันแถวเนี้ยใกล้ห้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวตีหัวอีก ไปลากแล้ววะ ไปช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อนเร็วลากลากลากข้างหลังมาหน่อยมาหน่อยข้างหลัง
พระโดนลากจ้า
ไปช่วยจินช่วยจินหน่อยจินอยู่นี่
Thank you
เกือบตายจินมันไม่เพื่อนช่วยแบบมันโดนลากไม่เหรอ
มันโดนลากไม่เป็นไรจินเลือดเยอะอยู่
ไม่มีใครช่วยมึงจินมึงยังไม่ตายเลย
เฮ้ยระวังท่าพิษด้วยระวังท่าพิษเจอนะ
เชื่อไม่ทันพี่
ไม่จินถูกโปรเอ็มอีกเหรอวะ
พระนะแหม
นึกว่าพลาดกว่าพลาดพลาดกว่าพลาดเลยเนี่ยความรู้ใหม่
พาดีเฟนต์มันเยอะพี่
ระวังตอนโดดนะ ดูดีๆเด้อ
เดี๋ยวบอกให้เห็นอยู่เตรียมนะเว้ยเตรียมโดดโดด แอะ
โอ้โหพูดซะยาวเลยไอ้ระวังระวัง
พิษพิษ
เค damage ทำเมื่อกี้
ตัวเอง
หัวนะครับระวัง
เออ
บิดอีกแล้ว
ไอ้นี่นะ
อืม
ก็น่าโลด
วิ่งน้องพี่วิ่ง
กลาง map ครับกลาง map กลางสนามครับ
แรงไหมล่ะเธอ
ไว้งั้นแหละมึงเจ็บต้นรอดไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงเจอเกียร์กูก่อนแพ้60อะไอ้สัตว์ มึงระวังไว้ให้ดี
ไม่วะ
แรงเสมอต้นเสมอปลายไว้เงี้ย
มีเกียร์จะไม่ผ่านเนี่ยต้องระวังไว้
ฮะ
ต้องระวังไว้ว่ามีจะไม่ผ่าน
ยังไงอะ
พูดไปกันเลยก็ระวังไว้ไงเฮียมีต้องระวังเพิ่มขึ้นเดี๋ยวไม่ผ่าน โอ้ ตีข้างหน้าไหมเนี่ย โอ้
เว้ยสาวันติโดนขัดนะ
ตีหัวแจ้
ยังไง ห่วยแล้วเหรอ
หัว
ฟ้าฟ้าฟ้า
เอ้ยจินตายยังวะ
ยัง
ยัง
ทำไมเห็นเลือดจินไม่เพิ่มขึ้นเลยวะ
อืม
เฮ้ย
เหรอ
เฮ้ยเลือดติดเต็มนะไอ้สัตว์
อ้าวเหรอเห็นเลือดจินไม่มีเลยแต่ว่ามานาเต็มหลอด
เออ กูว่ามึงบักอะไรเหี้ย
เออมันบั๊กอ๋อกูเห็นได้จิตเต็ม
ก็ เหรอ
กูว่าเห็นเลือดติด
มา
มึงบักอะไรเหี้ย
ลามเป็นหนึ่งดิสัตว์หมดหลอดเปล่า
ผิดว่าอะไร
ไอ้ลามมันจะตายก่อนไอ้สัตว์
ก่อนจะตายเด้
มึงอาจจะตายก่อนสต็อปแบะ
ลากแดก
ไปด้วยครับ
ตัวอะไรตีมังกรเลยโอ้
ฆ่ามาเลย ฆ่ามาเลยฆ่ามาเลย
มังกรเลย
ไม่ต้องช่วยไอ้อ่านไม่ตายนะ
เหรอโอ้ยยหนักสัตว์
เท่าไหร่นะ
ควยมังกรเสื้อเกียร์นี่ ช่วยไม่ได้ไอ้สัตว์ตอนแรกแม่ง15หลอดนี่ยังไหลเลยไอ้สัตว์ พอแม่งมาไฟแค่นั้นแหละไอ้สัตว์จบเลย
แดงนี่ดองบัตรดีนะพี่ ได้สักสามใบอ่ะพี่
อะไรวะ
ดองบัตรดีมากผมว่า
20 นาที
เอาสองใบพอโอ้โหเยี่ยเวลาสวยเลยไอ้สัตว์
ดองไว้สักสามใบดีกว่าเผื่อกิจกรรมมาอีก
สอง กิจกรรมเหี้ยอะไรอีก
โอ้ย
กิจกรรมแม่งก็5 คนแหละเชื่อกูเปล่า
ไม่ห้าหรอก
แรงกูว่าราม
เผื่อมันเปลี่ยนแปลงด้วยพี่
มึงจะลงอะไรนักหนาซ้อมเอาก็ได้เหี้ยถอดของซ้อมเอาเลย
ไม่ใช่เผื่อมันพลาดรอบแรกอย่างเงี้ย
เหรอ
รอบสองพลาดรอบสาม
ว่า
กูเคยกินสีแดงกูเคยหกกี่รอบมาห้ารอบหกรอบไอ้สัตว์เฟลหมดเลยอ่ะ
ถ้ากิจกรรมกันจริงอ่ะ มึงไปเวล60ก็ได้นะ ก็ได้อยู่เว้ย
มันต้องเวล 60ก่อนอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย
ได้ยังมั้งเนี่ย
อะไรนะ อ๋อ